สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม อ่า Hero of the Earth หรือเกม hon อีกแล้วนะฮะ
Silhouette.
มาดูกันหน่อยนะว่าวันนี้ผมจะเล่นอะไรดีนะครับ ยังคิดไม่ออกเลยนะฮะ ยังไม่มีฮีโร่ในดวงใจนะครับ
Legionnaire.
อยากได้ไอ้นี่เหมือนกันนะ โอ้มีหลายร่างด้วย
Parasite.
อันนี้ก็อยู่ในโหมด normal นะครับผม
Tundra.
ระดับ เอ็ม อาร์ อยู่ราว พันแปดร้อย นะครับ ถึง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผม นั่นแหละ ราวๆนี้นะฮะ
Pestilence. Let's get it on.
เดี๋ยวเจอราชาวานอนนะฮะ เล่นวานอนนี่แหละ
Solstice.
ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนี่ครับผมเบื่อไปหมดนะครับ
Glacier.
ช่วงนี้
Monkey King.
อย่าลืมมานะ คือตอนนี้ผม เล่น
Now I get to show everyone how great I am.
ไม่ได้เล่น ไอ ดี ผมนะครับผมเป็น ไอ ดี ปั๊มนะครับ ก็เราจะไม่คุยกับใครทั้งสิ้นนะ
Places to be.
เออร่างนี้สวยดีเนี่ย มันตัวสั้นๆดี
อ้าวแล้วโทษอะไรของโทษ
คือยุค เก้าสิบ แล้ว นิวจีน
Out of my way. I'm not waiting.
โอเคครับผม ตอนนี้นะฮะผมก็รับปั๊มงานอยู่นะครับผม สำหรับคนที่อยากจะให้ปั๊มนะครับ หรือผู้ที่สนใจนะฮะ เข้ามาสอบถามนะครับผมในไอ้นี้ได้เลยนะฮะ
ฮีโร่แม่งโคตรจะจัดเต็มเลยฮะ
เอ้า มันคุยกับกูป่าวะ
Serious time will come.
เกมเมื่อกี้ผมเห็นคนกลุ่มหนึ่งนะฮะ เขาด่ากันอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันส่งข้อความผิดมาหรือเปล่านะครับผม
แม่งฟอสถูกตัวด้วยแม่งฟอสตัวมีบูทไอสัตว์ หยาบ
I've got places to be.
ฮะอะไรวะ
มันตีแรงว่ะไอ้เหี้ยไม่ดันเนี่ย
แล้วมึงแล้วมูลโอ้ยแล้วเล่นมูลแล้วต้องโซโล่นี่แบบเป็นอะไรที่แบบ มึงร้องแน่
Serious time will
ยากยากโตเนี่ยนะร้อง
เอ้ยเนี่ยมูลมันต้องมีคนเลี้ยงไอ้สัส มีคนเลี้ยงเล่นยาก เฮ้ยแต่มันหนึ่งหนึ่งว่ะข้างบนน่าจะชิวอยู่มั้งไม่ไม่น่าจะยากเกินหรอก
ด่าผิดมั้งครับ <laughs> ผมนี่งงเลยเนี่ยอยู่ดีมาด่า
โอ้ยเหี้ยไม่ดัน
ผิดผิดผิดโอเค
ไอ้สัตว์
ผิดคน <laughs> ผมนี่งง
เล่น สามตัวแล้วเนี่ยเย็ดเป็ด
My way. I have no patience for Ophelia's mind games.
ไปถอยตอนนี้ไปไหนวะไปไหนวะ
เออแล้ว
เฮ้ยสี่ตัวแล้วนะ
โอเค
ถอยไปเลย
เจอ ได้ด้วย
ห้าตัวแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์ไล่ตีแม่ง
มีเจแนนไม่ฟาร์มหรอ
เฮ้ย
สู้ที่อะไรไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่ง
เออไม่ว่า ไปหามันเลย หาที่ เอามันมาแล้ว
โทรออกมา
ไม่อัพหนึ่งเหรอ
อัพสามมาลาคีก่อน โอ้
ตัดตอนไปก่อนนะครับผม ตัดไปก่อน ยังไม่เอาจริง ฮีโร่เราเนี่ยนะฮะคือตอนนี้นะครับผมฮีโร่ที่กดกดมาเนี่ยมันไม่มีแบบไม่มีแผนนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะคือเหมือนว่าอารมณ์อยากเล่นนะครับผม
ไม่ไหวอีเบกโอ้หน้าหี
<laughs> อยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับมันเลยอธิบายอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะมันไม่มีแบบแผนนะครับผม โอเคมันเป็นอารมณ์แบบแนวอยากเล่นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าฮีโร่เนี่ยไม่แนวนี้ไม่ดีนะครับก็ดีอยู่นะคือมันได้อารมณ์ผู้เล่นไง เวลาผู้เล่นเนี่ยเล่นฮีโร่ที่อยากเล่นแล้วเนี่ยมันจะเล่น
กูแรมได้ไหม แอค
เอาได้
ดีมากกว่าปกตินะครับผม
รีบแล้วหนึ่งทีก่อน
นี่ไงบอกแล้วนะครับทีมเขาเนี่ยอาจจะมีแบบแผนนะฮะแต่สู้เราไม่ได้หรอกนะครับผมเราไม่มีแบบไม่มีแผน
โอ้
กลับก่อนนะเพื่อน
Ophelia's time will come. I have a world to wreck.
เขาเรียกนกมา สงสัยเอานกไปดูรูน อ๋อเย็ดแค่ double damage นะครับสุดยอดนะครับ
I'm not waiting.
เป็นอะไรที่ต้องการมากนะครับ double damage ไม่รู้ค่าได้ป่ะนะมันมี ไม่รู้ดิมันถึกอยู่อะ
Of my way.
อือหือเจ็ดร้อย ก็จะถึก อะไรแบบนั้นนะฮะ
I'm not waiting. Tedious time will come. I don't care what you think. I'm bigger than you.
เดี๋ยวเราฟาร์มไว้เรื่อย
I have no
ปิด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  คุมไหมวะ ถอยดิถอยดิ
ออก
กูกันให้มึงถอยไปก่อน ไปกูปล่อยมันนะ
โอเคเราเราได้บูทผมว่าผมจะฆ่าเขาละ
ถอยไปดิ กูโดนแล้ว
Stupid mind-controlling clown. Out of my
มึงถอยมาก็รอดแล้วกูไม่ตายแล้ว
อะไรนะ
มึงน่าจะถอยมาเลยกูอาจจะไม่ตายก็ได้ครับ
เฮ้ยพาราพารามาตัดรุนได้ปะ
เมื่อกูไม่ตายอยู่แล้วไง ข้างหลังไม่บังอะ
เออ
ไปดูจังหวะดีๆอะถ้ากูคิดว่ามึงต้องตายแล้ว
เก้าวิ ตี
ถ้ามึง
เก้าวิ
กำลังไปกำลังไป
ไม่มากูไม่ตาย
เฮ้ยได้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 ไม่ต้องมา
เอาเปล่า
Long time since I unleashed myself like
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอเค ได้อยู่นะครับผม เฮ้ยขอคลิปขอคลิปอย่าอย่าอย่า no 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 no
Of my way. I've got
โอเค ได้อยู่ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมช่วงแรกนะฮะ คือมังกี้เนี่ยมี max mana ค่อนข้างน้อยนะครับผมเวลา
โมนกด skill หนึ่งเลยโมน
สู้ไปเนี่ยก็ต้องปั๊มขวดไปนะครับ
มันจะได้ regen อีกรอบนึง กดเลย
หนึ่งทีเดียวนะ
ปูดอ่าดี
ผมเอาเป็น ulti ดีกว่านะครับ
โอ้
มันช่วยในเรื่องของการ cooldown skill ด้วยนะฮะ ulti นะครับไม่ใช่ว่า
แต่มึงก็ไม่มี mana ว่ะ
เราจะขี่เมฆแล้ววิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับผม
Hurry up! I don't
ตอนแล้วดิเพื่อนกูจน
I'm bigger than you. I've got places to be.
ยิงจ้าตัดแต่ฆ่ากูอย่างเดียวเลย
Hurry up! That guy looks different to me. I'm going
ใจเย็นกำลังวิ่งแก๊งอยู่
I've got places to be. I have a world to wreck. I've got in the way!
เกียร์มันโคตรแรงนะครับผมพยายามหลบหลบมันก็ได้นะ
I'm bigger than you.
เฮ้ยอื้อหือตายว่ะ
โอ้ย แม่ง dark ว่ะมืด
ท่านแน่
มันไปเยอะว่ะต้องทำใจ
I don't care what
เดี๋ยวผมจะไปรอตัดรุนบนแล้วกันนะครับ
ทำเอาเอง
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ย
Of my way.
เฮ้ยโซได้เก็บรุนล่างไปยังเพื่อน
I've got
ไม่ได้ทำอะไรเลย
to be.
แสดงว่าแองน่าจะเก็บไปนะเพราะว่าตอนที่เราไปฆ่าไอ้นั่น
มันแค่ข้างบน เนี่ยมันดักรูนบนอยู่ เอ๊ะเก็บแล้วนะ
โดนแล้วนะโดนแล้วนะ
เก็บมา
กูไปช่วย เอามาเลย
โอ้ยสัตว์กดเฮดมา
กูสาวิ่งลงไป
โอ้แม่งปีมาเลยว่ะ
มามามาวิ่งมา
เชี่ยมันได้กดเฮดมา
เอาได้ว่าเอาได้ว่าเข้าหลังอยู่
มันหวานอ่ะมึงต้องเข้าห้องหลัง
แหลมมีมานาปะ
ก็เข้าหลังนี่ไง
ลุยไปเลย
เอามาแล้ว
เอาเลย
มาดิมา
ชอบเพื่อน
ตานมัน
กูวิ่งเร็วมาก
ตานมันเผื่อนๆเอาต่อต่อตีมันตีมันตีแอคตีแอค
นี่ชอบ ต่อดิเพื่อน ว้าจะทำหัวกู
เย่ได้อยู่ครับผม
เห็นไหมให้กูเก็บไปเลยวิ่งเร็ว
นั่นแหละทำดีเพื่อนสุดยอด
ผมไม่หลอกเลยครับป่วย ออกมาสโลว์
<laughs> หมุนหมุน เฮ้ยฆ่าได้
เอสดอก
ห่วย
ขอลี
กลางกลางกู
มีงี้ด้วยเหรอ
มามามาวิ่งดิเพื่อนมาวิ่งมาวิ่งตายนะมาวิ่งมึงมาวิ่งตายนะ
กำลังเดินไป เคเคเดี๋ยวไปวิ่ง
โอเคเดี๋ยวกูวิ่งวิ่งด้วย
มีในป่านะเว้ย
ช่วยกันวิ่งวิ่งเพื่อพ่อ
มีในป่า
ตันมันเดินไปตันมันเร็วเดินไปตันเดินไปตันเร็ว
โดนเต็มเลย อ้าว
โอ้โหแรงจัด
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เอื้อรูเดียว
โอ้โหดูตีดิ
รีบหนีนะมึง
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไป
โอเค
สองตัวที่ฆ่ากูกำลังไปหนีเลยหนีได้มังกี้
น้อง
ตัวอะไรมาเหรอตัวอะไร บอกมา
สองตัว
ตัวแช่แข็งด้วยอีก
ก่อน
นะเพื่อนสองตัว
ตัวนึง นี่น่ะตัวอินอีกตัวนึง
ปากหวาน
อืมไอ้นี่ก็ตี
ตายแล้ว
ตัวอะไรมาวะ
จังเลย
เอาตัวแช่แข็ง
ทันด้าเหรอทันด้าเจ็ดโอเคน่ากลัวอยู่
ปากหวานหน่อยเว้ย
มันแช่แข็งสองตัวเพื่อนสามตัวเลยแหละแช่แข็งมึงอะ
skill ของมังกี้นะครับผมเป็นกายภาพเกือบทั้งหมดนะครับ
ไงแช่
แช่แข็ง
ยกเว้น skill
แข็ง
เนี่ยเสกน้ำแข็งเนี่ยมีตัวเดียว
สามนะฮะ
พันด้า
เสกเป็นน้ำแข็ง
ไมดัส
เสกเป็นน้ำแข็งมีตัวเดียว
กาเซียส
เวลาเราออกรถก่อนหรือว่าออกอะไรที่มันเป็นแบบว่ารถทางด้านกายภาพมาเนี่ยก็จะแรงมากนะครับ
นั่นแหละ
ไอ้พาราไซไปแกล้งมากกูขอเก็บเก็บเก็บเลย
โตมาเอาตัวดีโต เอาต้นนินใจเยอะ ต้นนินใจเยอะเลย
เฮ้ยมาว่ะมูล ผู้โหด
มาไหมล่ะ
มีตัวผิดอย่างวะ
มี skill หนึ่งวะ
มาว่ะกำลังไปว่ะ เฮ้ยฆ่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา สวย
มึงอย่าเอาดิมึงอย่าเอา
แหมมันจังหอม
ไอ้ท็อป
มึงไม่ถอยแล้วแหละกูติด
ฉุย
เออมึงจะคิวมึงก็ถอย
อ่ะ
กูบอกแล้วว่าอย่า
ไปเลยดิ โคตรโง่เลยมูนไอ้สัส
เอาก็เอา
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
มีเก็บด่วนไว้ร้านล้าด้วยนะ
skill แล้วยังจะหิวอีก
คิดคิดว่าคิวได้อะเมื่อกี้
เหรอวะ เหรอวะเพื่อนสองพันคิดงั้นน่ะเหรอคิดงั้นจริงเหรอ
เออ ไอสัตว์ก็มันตีสองทีก็ตายแล้วเว้ย
โอเค ฟาร์มฟาร์มนะครับผม
ไอสัตว์กูโลกคิวไม่ดันนะเว้ย
ไปรอแป๊บนึงมีมีติต่อไปก่อนดิต่อไปก่อนเวฟนึงดิ
เฮ้ยนินจามีของแล้วเพื่อนมันโหดมาก
เฮ้ย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วยครับผมไปเลยไปเลย
ไง
เดี๋ยวผมกดเหตุไป
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นินจาอย่างรวยตอนนี้
ไม่ได้หรอก
เนื้อโคตรรวย
ไม่รู้เว้ย
เฮ้ยเอากลางก่อนได้ปะพารา
พาราไซต์อะไปแก๊งหน่อยดิ มึงนี่ฟาร์มไม่เปลี่ยนเลย
ไม่ไปขี้เกียจ
เออเราซ้ายฟาร์มเปลี่ยนกว่าพี่ฟัง
แบ่งให้ฟาร์มมากมึงไปแก๊งมาก
ฟาร์ม
สลับกันสลับกัน
ไม่แก๊งก็เชียร์แล้วไอ้สัตว์ ท้องไม่แก๊ง
ต่อได้ปะ
เอากูวิ่งกลับไปเลยเพื่อน
อ้าว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
โอเคได้อยู่ครับผมน่าจะได้หมด
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบแบบเนี้ย
โอ้ย
กูจะแทงให้มิดเลยเด็กๆไปน้อง
ตัวเหี้ย
อันนี้ ไปแล้วค่ะมันเดี๋ยว
ไอ้กากเฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โอเคมันมากนะครับเล่นมังกี้แบบโอ้โหอย่างมัน มังกี้ไม่ต้องคิดอะไรนะเวลาเล่นเนี่ยครับผมแก๊งอย่างเดียวนะครับผมฆ่าอย่างเดียวนะครับ อย่าคิดเยอะนะฮะถ้าเกิดกดมังกี้มาคิดเยอะนะครับผมว่าเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับผมนะฮะเล่นเนี่ยต้องกล้าเล่นกล้าเข้านะครับผม แต่ถ้าเกิดแต่ก็ไม่ใช่บอกว่าไม่ให้ไม่ไม่ให้คิดเลยนะครับก็คิดด้วยนะครับผมจังหวะไหนแบบว่า
โอ้โห
อย่าแจกนี่สัตว์ไม่ได้เล่น
เออเราฆ่าแล้วมีโอกาสฆ่าได้เข้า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 ไปนะครับ อารมณ์แบบใช้อารมณ์เล่นนะฮะเล่นมังกี้
ทำตัวเหมือนพาราอยู่แล้ว
เป็นฮีโร่ที่ปั่นป่วนดีมากนะครับในช่วง late game ก็ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับเพราะ skill ของมันเนี่ยอ่าโยกพวก carry ที่
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตีใกล้เนี่ยนะครับผมได้ดีพอสมควรนะครับ
มันไปแก๊งใครอย่างนี้
โยกไปโยกมานะฮะไม่แบบไม่ให้แม่งแบบเข้ามาตีได้ แหลมมา skill หนึ่งให้ทีหนึ่ง โอเค
เออ
ไปตรงนะไปตรงนะ
อีหยังวะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
อีหยังวะ
แม่ง แม่งไอ้นี่ไข่สองทีเลยเหยียบเหยียบหินสองที
ไปที่เลน
เก็บไหมเนี่ยไอ้เนี่ยเก็บไหมเนี่ย
โอเคสวยอยู่
ไม่สิ่งนก
แหลมมีอีกทีปะ
Hot
เอาว่ะ solo queue ว่ะ
Someone wants to get spanked.
เฮ้ย
กำลังไปฉวยกำลังไปฉวย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
จัดไป
ทำไมมันนุ่มอย่างวะไอ้เหี้ย
อย่างนิ่ม
auto win เลยปะ auto win เลยปะ
เออ สบายสบายเลย
เฮ้ยอะไรอะ โดนแข็งเมื่อกี้ เห็นกาเตียสไม่ทัน
เซติเบลเลยปะไอ้เหี้ยแม่งเล่นอะไรก็ชนะ
มันอยู่ที่กลาง
ตอนกูสองพันอะแม่ง เล่นอะไรก็ชนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
แม่งเล่นมูแครี่ไง
เล่นอะไรเอ้ยออกอะไรต่อดีวะเนี่ย รถเกาะเฮ้ยรถเกาะมันจะเห็นวะงั้น
เหี้ยแม่ง
เป็นสามสีแล้วกันแต่ออกดาบนี้มาก่อนนะฮะเพราะว่า ช่วยในการเรื่องของรีมานานะครับผม
ไอ้สัตว์ทีกูจะตาย
เนี่ยไอเนี้ยโดนผมชุดเดียวตายเนี่ยไอ เฮ้ย มาเดินเข้าป่ากับผมหน่อยดิไปตาเลน แอบก่อนดีกว่า เดินน้ำไปหน่อยเดินน้ำไปหน่อยเดี๋ยวจะโยกให้
สิ่งนกมัน
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
สองดอก อย่าดิ้นครับ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยมีอีกไหมไอ้งามไส้
โอเค
เด็กๆไปน้องป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
คือแบบโดนเละหมดแล้วนะครับทีมเขา
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
น่าจะคอนละ
ไม่คอนด้วย
คอนละ ดึงดึง
อ๋อยังคอนไม่ได้
โอเควันที่สิบห้าเนี่ยผมอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยทำคลิปออกมาให้ท่านนะไว้ชมนะครับผม
สิบห้านาทีแม่งเล่นกันนาน แปดตัว
ไม่อยู่นี่ไม่ว่าจะตายนะ <laughs> ไปต่างจังหวัดนะครับผม
อันนี้เราโหดเลยไม่
ช่วงนี้ก็ปั๊มงานค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต้มมันน้อยนะครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ก็ไม่อยากให้ทุกท่านแบบ ดูกันอะไรเท่าไหร่นะครับ
เอ้ย
ตอนแรกก็จะลงแล้วแหละนะฮะ
เอาเรื่อง
แต้มอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็จะลงละ แต่ แต่หลายๆคนอาจจะเข้ามาดูใน แต้มที่พอมีหน่อยนะครับ ก็เลยแบบว่าเออตัดสินใจไม่ลงดีกว่านะครับ
ไอ้เหี้ยสิบหกนาทีโคเด็กเวลห้าเว้ยแหละ
กูก็ทำได้
โอ้ชิววิผายเลย
ขอน้ำมนต์
เฮ้ยโตขอส้นตีนอะไรกูสแต็กไว้อ่ำ ไม่เอา ไม่เอา
เออเออไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่ง
มีขอนะ
โอ้ แต่ไอ้นี่มาขอ
กูสาแบบเสกกิฟต์สแต็กเองแล้วเว้ย
นี่นี่แบบร้องไห้เลยอะถ้าเกิดมาขอแบบเนี้ยสแต็กไว้
แบบ กูแบบพยายามขนาดไหนมึงรู้ปะ กูดิ้นรนสุดๆเลยเนี่ย
Invisibility.
โอเค เหมือนเขาไม่เล่นกันแล้วเหรอ เล่นกันอยู่วะวะ โดนไปคนละหกตัว
เฮ้ยมันวอร์ด
นะครับผมเฉลี่ยแล้วนะฮะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โหไม่เหลือให้กูเลยสัตว์ ไปวะนะ
ตายตลอด ทีมแม่งคือแบบไม่ได้ฟาร์มนะครับผม คือแบบว่าเกิดมาก็ตายนะครับ เกิดมาก็ตาย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ
นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เกมนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์นะครับผม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ